สวัสดีครับคุณผู้ชมก็เจอกับผมครับอาร์ทคนรักเกษตรอีกเช่นเคยนะครับวันนี้มาสวนยาง มากรีดยางนะครับหลังจากที่ผมหยุดไปนานนะครับหลายวันเลยเพราะว่าผมติดธุระนะครับเพราะว่า ญาติของแฟนครับเสียนะครับเป็น น้าเขยนะครับน้าเขยของแฟนเสียก็เลย หยุด ช่วงนั้น ฝนตกด้วยนะครับบ้านผมก็แต่มันไม่ได้ตกมากครับมันก็ ปล่อยๆนะครับแต่ว่ามันตกเรื่อยๆมันก็เลยกรีดไม่ได้ผมก็เลยหยุดไปเป็นอาทิตย์เลยนะครับอันนี้ก็กลับมากรีดได้วันนี้ก็เป็นเป็นมีดที่สามแล้วครับ เดี๋ยวมาดูน้ำยางกันหลังจากที่ผมไม่ได้ กรีดมาหลายวันเลยนะครับแล้วก็เพิ่งพ่นน้ำหมักไปเมื่อวานนะครับ ก็เมื่อวานซืนผมกรีดมีดแรกเอ้ยไม่ใช่มีดแรกมีดสองนะครับแล้วก็เมื่อวาน เป็นการพ่นน้ำหมัก พ่นเฉพาะแค่ตรงหน้านะครับไม่ได้พ่นทั้งต้นนะครับ นี่ก็พ่นเฉพาะแค่ตรงหน้าอันนี้หน้าอันนี้ที่เห็นเปียกๆนี่คือเมื่อคืนฝนตกนะครับ มันไม่ได้ว่าเปียกอะมันชุ่มๆนะครับนี่ครับ มันมืดเนาะเพราะว่าแดดยังไม่ออกนะครับยังบรรยากาศยังครึ้มๆเห็นแดด ออกลำไรลำไรนะครับนี่ นี่ครับนี่ ผมก็พ่น พ่นหน้าแค่ตรงหน้านี้ หน้าเนี้ยทั้งหน้าเลยใช้ อ่าพ็อกกี้นะครับพ่นพ็อกกี้เราอ่า รีดผ้านะครับฉีดน้ำยารีดผ้า โอเคเดี๋ยวเรามาคุยไปด้วยแล้วก็กรีดไปด้วยนะครับเพราะว่าไม่ได้เจอกันสองอาทิตย์เลยนะผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ ผมเพิ่งเข้าไปตอบคำถามในช่องเมื่อคืนนี้เองนะครับ ก็มีพี่ๆถามมาหลายคนเลยถึง อ่าสูตรน้ำหมักด้วยนะครับ สูตรน้ำหมักของผมด้วยนะครับ นี่ดู ยางออกดีนะครับพ่นน้ำหมัก นี่ครับ ไหลโอเคเลยนี่สายแล้วนะอันนี้แปดโมงครึ่งแล้วนะครับที่ผมมาที่ผมมากรีดเพราะว่าผมมาสายเพราะ หน้าเมื่อเช้ามาแล้วมันหน้ามันชุ่มนะครับตอนตีห้านะครับ หน้ามันชื้นๆอยู่ผมก็เลยรอให้มันหมาดๆกว่านี้อีกนิดนึงนะครับ ก็กรีดมือเดียวขออนุญาตลอกเส้นนะครับเพราะว่า เวลาเรากระตุกมันชอบติดนะครับ กล้องไม่โฟกัสนะครับแต่ นี่ครับ ยางออกดีเลยนะครับนี่ มันก็มาเรื่อยๆนะครับนี่อันนี้สองมีด สองมีดได้ครึ่งถ้วยนะครับนี่ครับอันนี้ถ้วยพันแปดนะอันนั้นถ้วยพันห้านะครับ นี่ออกดีเพราะ ต้นมันใหญ่ด้วยแหละโซนเนี้ย อันนี้ไม่ลอกแล้วกันครับ ต้นเล็ก น่าจะกรีดได้อยู่ ผม อ่าในน้ำหมักนะครับผมใส่ เอเวอเรสต์ด้วยนะครับ ผมลองทดลองดู ทดเพิ่งจะทดลองเมื่อวานนี่แหละครับเดี๋ยวผมให้ดูขี้ไม้ มันจะมีสีเขียว เห็นปะเดี๋ยวผมแตะโฟกัสแป๊บนึงนะครับ อ่านี่ครับเห็นไหมครับที่มือผม ขออภัยถ้ามือดำนะเพราะว่ากรีดยางนะครับไม่ได้ใส่ถุงมือ นี่ครับดำอ่าเขียวๆเนี่ยครับ ผมใส่เอเวอเรสต์ด้วยนะครับผมทดลองเพราะว่า อ่าผม ผมมานั่งทบทวนสูตรที่พี่ๆถามนะครับว่าสูตรของผมผมใส่อะไรบ้างนะครับก็เป็นน้ำหมัก พื้นๆแบบของครูเอ็มเลยนะครับก็เพิ่มสูตรของผมเข้าไปก็ใส่แค่ส้มกับ นี่แหละครับ เอเวอเรสต์ ลองดูลองดูเพราะเพราะว่า ผมมั่นใจในเอเวอเรสต์ไงเพราะผมใช้มาสามปีสี่ปีแล้วนะครับตั้งแต่รับจ้างกรีดแล้วนะครับผมก็ใช้มาตลอด เพราะว่าเจ้าเจ้าของสวนเดิมที่ผมเคยไปหัดกรีดไปรับจ้างกรีดเขานะครับ เขาใช้เอเวอเรสต์มานะครับ แล้ว บังเอิญว่ามันมันได้ผลอ่ะผมก็เลย แล้วมันเป็นปุ๋ยน้ำที่มีแคลเซียมนะครับแคลเซียมแปด แปดหรือเก้าเปอร์เซ็นต์นี่แหละ นะ เพราะว่าต้นยางเราก็ต้องการแคลเซียมเหมือนกันนะครับ สังกะสีแคลเซียมนะครับมันจะมีในเอเวอเรสต์นะครับเป็นอาหารเสริมนั่นนั่นเองนะครับเพราะว่าเรา อ่าใส่สูตร ปุ๋ยเกล็ดไปนะครับปุ๋ยเกล็ดก็คือปุ๋ยสูตรนั่นแหละ เราก็เพิ่มอาอาหาร ลองไปด้วย ลองดูครับว่ามันออกดีไหมเดี๋ยว วันนี้ผมจะมาถ่ายให้ดู หลังจากที่ผมกรีดมีดนี้นะครับ ผมจะมาถ่ายให้ดู ว่าน้ำยางมันจะมามากน้อยแค่ไหนนะครับหลังจากที่ ทดลองใส่เอเวอเรสต์ด้วยนะครับแต่ เพิ่งฉีดพ่นไปเมื่อวานมันอาจจะออกไม่เยอะนะครับก็ต้องรอดูกัน ต่อๆไปนะครับเดี๋ยวหลังจากหลังจากคลิปเนี้ยเดี๋ยวผมจะทำคลิปบอก อ่า ส่วนผสมของปุ๋ย น้ำหมักนะครับที่ผมทำนะครับ ในคลิปนี้บอกแล้วมันไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวไปดู ไปดูน้ำหมักที่ผมทำไว้ที่บ้านนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูหลังจากคลิปนี้นะครับ อาจจะเป็นวันพรุ่งนี้ ครับผมก็จะลงคลิปให้ดูบ่อยๆนะครับหลังจากนี้เพราะว่า เคลียร์งานเคลียร์อะไรเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วไม่มีแล้วครับธุระ ก็มีกรีดเช้าบ้าง มืดบ้างนะครับก็แล้วแต่ฝนฟ้าอากาศนะครับ บางคนเห็นผมกรีดกลางวันเฮ้ย ทำไมต้องกรีดยางกลางวันด้วยนะครับมันมีมันมีสาเหตุมันมี อ่าเหตุผลนะครับ เพราะว่า ฝนฟ้าอากาศมันไม่เอื้ออำนวยในช่วงนี้นะครับ เพราะว่าช่วงนี้มันเป็นกลางฝนละ กลางฝนค่อนๆไปปลายฝนนะแต่ว่าฝนปีนี้ฝนน้อยเพราะว่ามันเป็นปรากฏการณ์ อ่าเอลนินเอลนินโยนะครับ แล้วก็ลานินญานะครับ ตอนนี้ที่เราเจอปัญหาตรงนี้ก็เลยทำให้เกิดภัยแล้งนะครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็มีประมาณนี้เดี๋ยวผมขอทำงานก่อน ก็ผมก็เหลือกรีดแค่โซนนี้เอง เพราะว่าข้างหน้าผมไม่ได้กรีดนะครับ ผมว่าผม จะพักเว้นไว้สักวันหนึ่งเพราะว่าพรุ่งนี้ค่อยมากรีดนะครับ ครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็มาดูน้ำอ่าน้ำยางกันนะครับ ดูว่าออกมากออกน้อยนะครับ นี่เลย นี่ครับ ก็ยางเริ่มหยุดแล้วนะครับ หยุดแล้วไม่ใช่ว่าเริ่มอ่ะหยุดแล้วแต่มันก็มีหยดมีค้างอยู่นะครับ นี่ ก็โอเคนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ไปดูต้นเล็กนี่ นี่ครับ น้ำยางก็ถือว่าออกดีนะครับเนี่ย ต้นเล็กนะ เดี๋ยวมาดูต้นใหญ่ต้นนี้ครับ นี่อาบหน้าเลย สาเหตุที่มันไหลแบบนี้นะครับเพราะว่าหน้ามันเปียกมันชุ่มนะครับเวลา เวลาเรากรีดอะ แล้วเวลามันจะแห้งอะครับ ไอ้หน้ายางอะ ยางมันจะยังไม่หยุดทันทีนะครับมันจะค่อยๆหยุดไปหยุดไปแต่พอไอ้ ท่อไหนที่มันยังไม่หยุดนะครับมันจะปูดปูดขึ้นมามันก็จะไหลลงตาม ต้นแบบนี้นะครับยิ่งถ้าต้นเปียกก็จะไหลลงถ้าต้นไม่เปียกมันก็จะ แข็งตัวแถวๆขี้เส้นนี้นะครับนี่ นี่ครับ ถามว่าออกน้อยไหมก็ผมหยุดไปอาทิตย์นึงอะน้ำยางมันต้องมีไหลย้อนอยู่แล้วนะมันต้อง เขาเรียกว่า อ่า ท่อน้ำยางมัน ไอ้ตรงนี้ที่เราหยุดไปอ่ะมันจะมันจะปิด มันจะมันจะขยับขยับปิดลงไปนะครับเราต้องกรีด อีกประมาณสักสองสามมีดด้วยนะครับให้ให้ถึงท่อน้ำยางปกติข้างล่างเนี้ย เนี่ยเดี๋ยวผมพูดให้เห็นภาพเลยเดี๋ยวแป๊บนะครับขออธิบายแป๊บหนึ่ง ก็คือว่าเราหยุดไปสมมติเราหยุดกรีดไปอ่ะเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์นี้ครับ หน้ามันก็แห้งใช่ไหมล่ะครับ หน้ามันแห้งท่อน้ำยางแถวเนี้ยมันก็จะแห้งลงแห้งลงแห้งลง เราถึงต้อง อ่ากรีด กรีดลงให้ลึกหน่อยนะครับแต่อันนี้ผมกรีดบางๆเพราะว่า ผมพ่นน้ำหมักไปเมื่อวานนะผมยังไม่อยากกรีดกรีดลึกนะครับให้ อ่าเผื่อน้ำหมักมันยัง ไม่ซึม เท่าที่ควรนะครับผมก็เลยยังไม่กรีดหนานะครับเดี๋ยวมีต่อต่อไปเดี๋ยวผมก็จะกรีดเข้าลึก อ่าหนาลงอีกนิดนึงนะครับ เพื่อที่จะให้ถึงท่อน้ำยางที่มันเป็นท่อปกติของมันนะครับ เพราะว่าแถวๆเนี้ยมันน่าจะแห้ง น่าจะเริ่มแห้งไม่ใช่ว่าน่าจะแห้งเลยนะครับมันน่าจะเริ่มแห้งที่เรากรีดนะเห็นไหมล่ะครับน้ำยางมันก็เลยออกแค่นี้นะครับ ปกติก่อนหน้านี้ที่ผมกรีดเห็นไหมเห็นเห็นคราบไหมครับที่ผมเก็บ ยางจะอยู่ประมาณนี้เลยนะครับหกมีดนะครับหกมีดถามว่าออกดีไหมก็ น้ำหมักอะครับ ขึ้นชื่อว่าน้ำหมักอะครับ มันไม่ใช่ยาอย่างเงี้ยครับ ถ้าเป็นยา สองสามมีดก็น่าจะเต็มถ้วยแล้วนะ ถ้วยขนาดพัน พันแปดอะ ก็ไม่ได้กรีดนานเป็นอาทิตย์เลย ตั้งแต่ เข้าพรรษามาครับ ก็ได้กรีดแค่สองมีดนะครับ แล้วก็ น้าเขยของแฟนเสีย ผมก็เลยต้องหยุดไป ก็เพิ่งจะกลับมากรีดได้แค่มีดที่สามเองตอนเนี้ย นะครับ ก็ออกประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ เนี่ยถือว่าโอเคแล้วสำหรับผมนะ เพราะว่าหลังจากที่กลับมา อันนี้สามมีดได้ครึ่งถ้วยพันแปดนี่ถือว่าโอเคนะ ถือว่าเยอะนะครับ ผมว่า เนี่ย น้ำยาง ดีเลยนะครับ เดี๋ยวผมนี่แตะให้ดู นี่ครับ ออกเยอะอยู่นะครับนี่ ออกเยอะอยู่ ถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ผมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าผมจะมาบอกอ่า สูตรการทำน้ำหมักนะครับ บอก ส่วนผสมต่างๆนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ